สวัสดีคนดูด้วยครับ คลิปนี้กลับมาเจอกันแล้วในเกม Arena Break out วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับน้องอีกแล้วชิบหายตัวนี้แม่งเมื่อกี้ก็โทรคุยกันใน Discord นะจะอัดเสียงใน Discord ใช้บอทแล้วแต่มันนะมีเสียงรบกวนทั้งนั้นเลย เสียงเพลงเสียงเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย คุยกันไม่รู้เรื่องเลย ถามมันมันก็เงียบเหมือนมันไม่ได้ใส่ใจอะไรอะครับนะคนดู ผมก็วางสายใน Discord มาอัดเสียงนอกแม่งซะเลย มันมึนมากไอ้นี่นี่ ผมต้องเปิดไมค์ในข้างนั้นนี่ออกนะ ไม่รู้จะได้ยินไหม ได้มึงได้ยินกูไหมเนี่ย ฮัลโหล
ว่า
เฮ้ย เปิดไมค์คุยกับกูโทรใน Discord ไม่ได้หรอกมึงอะ
รอรอ
เสียงรบกวนแม่งเต็มไปหมดเสียงรบกวนอะเสียงเพลงอะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
แล้วก็ไปแล้วเหลือแต่เสียงจิ้งหรีดกินไม่ได้
เล่นเกมทั้งที่ว่ากูอย่าไปมีเสียงเพลงไม่ได้หรอก
เชื่อ มันทางซื้อปู
เข้าห้องไอ้นี่เด้สถานีโทรทัศน์เด้
ห้อง80,000 ไม่ได้เหรอวะ
โอ้ยเฮียเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวได้แป๊บนึง
คนอยากขึ้นว่ะ
มึงห้าวอะไรจะได้เป็นหมื่นละห้าวอะไร
เอ้ยตัง เหลือแค่
ห้าวมึงห้าว
600,000มันต้องใช้หมดด้วย
โอ้กู500,000น่ะ
รีบให้ใช้ให้เสร็จเลย
แล้วปืนกูแต่ละกระบอกไอ้เหี้ย4 5 หมื่น 8 หมื่น 100,000ก็มีอ่ะ ปืนกูเยอะไอ้ปูดมึงต้องมาทำมันคุยหรอกเหี้ย 4 5 แสนน่ะ
เอ้ย โง่แล้วทำไมอ่ะ
มึงกูไม่ได้โม้หรอกไอ้ทางมึงอะโม้
โง่ยโง่ย
กูต้องหาของเข้าก่อน ของกูมัน74,000อ่ะ มันยังไม่พอ เอาไงวะเนี่ยกว่าจะพอเนี่ยทำไงวะ ปืนกระบอกหนึ่งของกูเกือบแสนนึงอ่ะมีอยู่เนี่ยสองสามกระบอกอ่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่ถึง80,000น่ะ ปืนพกใส่เข้าไปแล้วไม่ถึงอ่ะ
หมวกไงตังค์มีตั้ง 500,000ซื้อหมวกเป็นเพลงดิเออ หมวก2-3 หมื่น
หมวกนี่ก็แพงเลยดิหมวกนี่
เอ้ยจะทำอะไรเนี่ย
เอาหมวกเก็บก็ได้ปะ เปลี่ยนหมวก
โอ้ย พอหลับทั้งอาหารก็อิ่มไปแล้ว
ไอ้เมื่อกี้
อยู่ดีๆลมเข้ามา
10,000 ใช่ไหม ต้องซื้อหมวกเหี้ยนี้
เข้าสู่วันที่สี่น้ำไม่อาบ
ซื้อมา เรื่องของมึงอย่าน้ำอย่าเรื่องของมึง ถึงแล้วมึง
เฮ้ยหนาว
โอเคได้ครบแล้ว80,000สถานีโทรทัศน์นะ แบบเนี้ยกูฟาร์มบ่อยฟาร์มจนแบบนี่แล้วอะฟาร์มแบบยังไงอะแบบของแบบเยอะเยอะมาก จนเล่นไม่ได้อะ ไปเฮ้ยเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย อย่าไอ้นี่มากนะเฮ้ยไม่ได้ดิเฮ้ยเจ้าของม่วงเจ้าของม่วง เฮ้ยตรงนี้มีตู้เซฟอยู่
ก็ต้องมีดิตรงเนี้ยตู้เซฟไฟฟ้า
ตู้เซฟฟรีอะตรงเนี้ยมันค่อยจะดีหรอก เปิดหลายครั้งแล้ว อย่าพูดเอฟอย่าพูดเอฟ
เอ้า
เอฟเอฟเอฟ
นี่เน็ตหลุด
เอาไอ้เหี้ยเนี่ยหลุดเฉยเลย
ไม่ฟรีเลย ไอ้อยู่ดีๆก็เน็ตหลุดอะไรวะ ไป160,000เฮ้ย
มันมีคนเนี่ยหลุดเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เน็ตไม่
เฮ้ยมาทำไม มาแจกของยังไงวะเนี่ย
กับที่จะแม่งคิวสายเจอคนแล้ว
ฮะ
แม่เน็ตหลุดไอ้เหี้ย
มึงเจอคนมึงเจอคนมึงไม่บอกกูว่าเจอคนบอกว่าเน็ตหลุด
ไอตอนที่เจอนั่นแหละ
โอ้ยเหี้ยปืนมันโคตรดีเลยปืนมันอะ
แหมหลุดตอนไหนไม่หลุด หลุดไอตอนที่
ไอ้เหี้ยไปแจกของ
บอกว่าไอเจอจะพูดว่าจะเจอคนอยู่แหละ
ทูบของกูอะยังไม่มาเลย
ไปเกิดตรงนี้ว่าสวยว่ะเฮ้ย เปิด เอ้าเฮ้ยเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ว่าไปว่ามา ลั่นเลย
ฟังเสียงด้วยได้ฟังเสียงด้วยฟังเสียงด้วย โอ้กุญแจพรแม่มึงนี่กุญแจเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใส่หูฟัง
กูเล่นแมปนี้แหละกูได้ของออกไปเยอะอยู่อะ ทั้งปืนทั้งอะไรเยอะแยะเลยอะแต่เล่นต้องใจเย็นมากอะเล่น ใจร้อนอย่างมึงอะเสีย
อ๋อไอ้เหี้ยกระสุนไม่ได้เอาไปเก็บนี่หว่า
แน่นอน กูว่ากูจะซื้อไอ้นั่นมาอยู่ในพุทธไอ้ปืนไอ้อะไรวะใช่ปืนดิยาไอ้นั่นอะ ไอ้ยาสีเขียวหลอด
ยาฉีด
ยาฉีดสีเขียวอะ โคตรดีเลยอะ
ไอตัวเพลง ก็เมื่อกี้เอาไปตั้งสี่โหลด
ไม่แพง ไม่แพงมันไม่กี่พันเองไอ้ยาสีเขียวยาฉีดอะ
ไม่ลง
เอ้ยเอ้ยไอ้พุทธไอ้พุทธ
ไหน
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยินเสียงมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้ตายสองครั้งแล้วกู อยู่ตรงศพกูอะ ขวาขวานั่นแหละยิง ไอ้ นั่นแหละ
เออ มาดิ
มีคนเดียวมีคนเดียวมีคนเดียวฟาร์มดิฟาร์มของฟาร์มของ ไอ้เฮียแม่งไม่ได้ยินเสียง หมดคุยกับมึงไม่ได้ตั้งใจฟังเสียงไอ้แม่งไอ้ตายเลยกู
โอ้โหกระสุนธรรมดา
ดีนะเป็นของฟรีโอ้โหสุดธรรมดาเฮียยิงกูตายแค่แป๊บเดียว มึงไปเอายงเอายาในตัวกูดิ
กระสุนรถไปกู
เอายาในตัวกูอะ
เฮ้ยโอเคมานี่ดิ
AK นี่แรงอยู่ AK นะที่กูใช้อะแรงอยู่ ตอนมันเป็นกระสุนแบบไหนอะยิงแป๊บเดียวตายอะกับ AK เนี่ยมันแรงอยู่ กูใช้เล่นหลายครั้งแล้ว
เฮ้ยหนาวจังวะ
ที่นี่มันไม่ค่อยจะหนาวเท่าไหร่เลยกูอยู่ในบ้านถ้าอยู่ข้างนอกโคตรหนาวเลยแหละข้างนอก เย็นเจี๊ยบเลย มึงรู้ไหมวันนี้เขามาติด Wi-Fi อ่ะเขาถ่ายรูปไอ้เสือเตี้ยตลอดเลย ถ่ายเอาเลยไอ้ตัวนี้น่ารักไอ้ตัวนี้ถ่ายเอาจะขอด้วยนะพูดมึงจะขอด้วยนะ
ขอด้วย
จะเอาจะเอาตั้ง3ตัวเลยตากูบอกจะเอาตั้ง3ตัวเลย บอกเอาได้แค่ตัวเดียวจะเอาตั้ง3ตัวเลยไม่มา3คนจะเอาตั้ง3ตัวเลย ก็เอาได้แค่ตัวเดียวเอาได้ตัวเดียว
ว้ายหนาว เฮียตายไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยไอ้เฮียแม่งเน็ตมึงอย่าปิงดิ
มันก็ต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้มันดีๆน้องจ๋า
รุ่นเลือกเซิร์ฟเวอร์ไหนอะอันนั้นอ่ะโคตรดีเลย ไอ้เน็ตปลานี่
มันไม่มีมันเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ไอ้นี่ของมึง มึงเลือกเซิร์ฟเวอร์ไม่ดี ping มันก็เยอะ กูไม่ต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์เหี้ยอะไรแล้วกูมี Wi-Fi เล่นแล้ว
เอ้ยเจอสว่านไฟฟ้าว่ะเตรียมทำก่อสร้าง
ยิงหัวยิงหัวเออยิงหัวมันเลย
เกมเนี้ยแม้แต่คนหรือว่าบอทไม่งอันตรายหมดอะ เฮ้ยอ๋อไอ้เฮียคิดว่าเอเนจีลิง
บอท ไอ้บอท map นี้มันอันตรายมากบอท map เนี้ยต้องระวังอ่ะ ถ้ามึงเจอบอสด้วยไอ้เหี้ยกระสุนส้มเลยนะ ระวัง ขวาขวาขวาเออ
เล่นห้องสูงๆอะเจอ ถ้าเล่นห้องสูงๆอะเจอกระสุนแดง เจอบอสนะ
กระสุนแดงกูเคยได้แล้ว เล่นแล้วมันสู้ไม่ได้อ่ะมันยิงกู2 นัดกูตายแล้ว คิดดูดิกระสุนแดงอ่ะ เกาะกูเวล4อ่ะมึงคิดดูดิ
เฮ้ย เก็บอะไรทอง คุณก็ไม่ได้เอาไปเก็บอีก
เฮ้ยอีแม็ปมันพาเล่น ROV ว่ะ
ตอนเราชวนเล่นอยากจะเล่น
เขามีไวไฟแล้วไง
เฮ้ยพวกคีโม่
Wi-Fi แม่ง Wi-Fi ปิงไม่ถึง10อะ
เฮ้ยหนาว
เน็ตก็เกือบ100เมกอะ เร็วอัพโหลดก็
ร้อยมีไหม
ประมาณ 40-50 เมกอัพโหลด เร็วคือกู live stream ได้สบายๆอะ live stream ได้สบายๆเลยกู แต่เครื่องกูไม่รู้จะไหวไหมแค่นั้นเลย พวกเกมสมัยนี้มันไม่ใช่ขี้ๆของม่วงกล่องเนี่ย ไอ้กล้องไม่ใช่กล่อง
7,000นี่หว่า
ทุกวันเนี้ยของราคา6 จะ 5-6 พันกูไม่ค่อยอยากจะได้หรอก ตายนั่นไงกูว่าแล้ว
เหี้ย ไอ้ยิงไม่ตายได้ไงวะ
มึงไม่ฟังเสียงกูบอกอยู่มันมีกูคิดในใจมีแน่ๆข้างๆมึงไอ้เหี้ย มึงเดินไปมันก็ยังยิงเลยอ่ะ
ได้ยิน
มึงไม่ฟังเสียงอ๋อ
มันกี้ได้ยินเยอะได้ยิงไม่ตายกระสุน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาย3 ครั้งไอ้2 ครั้งแล้วดิ
มันปรับเป็น full auto ไม่ได้ไปใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเป็นแพะภูเขาเลย
โห scope คือใช้ได้ ไอ้ปรับ scope ได้อยู่
โอ้ scope อู้ scope ไกลยังวะ
กูปรับ scope ได้อยู่ เอ้ยกูว่ากูขึ้นข้างบนนี้รอยิงคนดีกว่าพุทธ
เออไปไปไป
ขึ้นข้างบนนี้ กูรอยิงคนดีกว่าเว้ย
เก็บเสียงก็มี
กูตายไป2 ครั้งแล้ว อ้าวไม่ขึ้นไม่ได้วะ ขึ้นฝั่งไหนโอ้ยเฮียขึ้นทางผิดไอ้สัตว์
ขึ้นไม่ได้ มาแล้วตามพวกพี่ได้เป็นแพะภูเขาบ้างไอ้หนูเอ๋ย
เดี๋ยวรอยิงเหยื่อรอยิงเหยื่อไว้รอยิงเหยื่อมันขึ้นมามันก็ไม่พ้นหรอกมันขึ้นมามันตายสถานเดียว เฮ้ยมึงอย่าวิ่งอย่างนั้นดิเงียบๆหน่อยดิ
ตรงปั๊ม
รอเหยื่อมารอเหยื่อมา เดี๋ยวเหยื่อมาแน่ๆเหยื่อ นั่นไงอยู่ฝั่งนู้นเลยเหยื่อ มันอยู่บนเขาไง
ปั๊มฝั่งนู้นน่ะมีคนนี่
ฝั่งนี้ยิงบอทก่อนแล้วกัน โอ้โหนัดเดียวตายเลยเฮียโอ้โห ไม่มีเก็บเสียงไงเฮียเสียงโคตรดังเลย ระวังเจอสไนเป่าหัวเรากลับนะ เรายิงมันเสร็จแล้วค่อยไปฟาร์ม มันมีแน่ๆคนที่หลงมามันมีแน่ๆ
ว้าว เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยเชี่ยกระสุนเทพขนาดนี้ ผีบังกันนะ เฮ้ยมึงเห็นนี่วะ
อะไร
เนี่ย
ไอ้ไฟแล้วอยู่นู่นเหรอคนหรือเปล่าวะ
ระเบิด
ไอ้คนไอ้คน
ตรงไหนวะ
ไอ้คนอยู่ฝั่งโน้นเลย นั่นวิ่งแล้ว โดนสองนัด
มองเห็นนี่แล้ว
นั่นมันโดดอยู่ไอ้เหี้ยโหน่งเลยกูเมื่อกี้ มันเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไม่โดนวะ
มันวิ่งไปฝั่งนี้ฝั่งซ้ายแล้ว ไอ้นี่บอทอย่าไปยิงมันให้มันยิงไอ้หานั่นแหละ มึงซูไปเห็นบอทนั่นแหละมันอยู่ทางซ้ายอ่ะ ยิงมันโดนไปสองนัด มันอยู่ไกลเกินไปอ่ะถ้าเป็นสโคปดีกว่านี้ไอ้เหี้ยโดนหัวแน่บอกเลย
โกบนายอะยิงได้สบายกว่าพี่ แต่โกบมองอะไรโคตรไกลเลย คนเล่นแม่งมือสั่น
ใครมันไปปิดวะเสียงนี้ เอดอปมาแล้วเอดอปมาแล้ว เอาของพวกเฮียเอาไว้ข้างบนหมดเลยเดี๋ยวต้องใช้แน่นอน โอ้โหปืนกูเป็นปืนสไนเลยนี่หว่า
สไนอะสไนสองคนเลยเนี่ย็
เป็นสไนเป นสไนเลยอ่ะ ไอ้นั่นเกือบตายแล้วยิงไปสองนัดเกือบตายแล้วแหละไอ้นั่นอ่ะ
เดินข้างล่าง
แต่ก็ต้องฟังเสียงด้วยเผื่อปีนมาก็ยิงใส่แม่งเลยรัวๆ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น เฮ้ยยังไม่ตาย เฮ้ย สี่นัดไม่ตาย ตรงเมื่อกี้เลยเลย
ไหนวะไปไหนแล้ว
เข้าประตูไปแล้ว
ประตูสีแดงเหรอ
แค่สี่นัดไม่ตาย
ฮะประตูไหนวะประตูสีแดงอ่ะ
เออ ประตูแดงประตูแดงตรงนั้นแหละ
อ๋อมันอยู่ข้างในกัน
สี่นัดไม่ตาย เชี่ยเกาะหาเลยวะ
ก่อไว้หกมั้งนะ
ดูงี้ซื้อกระสุนทองไอ้กระสุนเอ้ยนี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เจอแล้ว
ปั๊ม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  เชี่ยไม่ตาย
ไอ้เหี้ยศูนย์หมดรีโหลดก่อน ไประเบิดควันแล้วนะไประเบิดควันแล้ว
เมื่อกี้ยิงโดนอยู่นะ
ยิงโดนไปหลายนัดอยู่เมื่อกี้
น่าจะตายแล้วแหละ เมื่อกี้เสียงแบบโดนหัวเลยอะ แบบ
โอ้โหเอาซะไอ้หลอดขาวๆกูหมดเกลี้ยงเลยซูมเนี่ย
ซื้อยาฉีดมาด้วยนี่
กูไม่มียานั่นที่เพิ่มใหม่พลังไอ้เนี่ย
นายมีแต่ยังไม่ได้ใช้ กินพาพาก่อนเพิ่มอภิวัฒน์ให้มองได้เห็นง่ายๆขึ้น
พาราเซตามอล แก้ปวดแดกไปแก้ปวด ถ้ามีกล้องไอ้นั่นอ่ะมันตายแล้วนะ
ไหน scope ไหนอ่ะ ไอ้ scope นั่นอ่ะคล้ายๆกับ night เหมือนกันเลย หน้าโคตรดี
ยังไม่ได้ใครเลยว่ะเฮ้ย ถ้าเหลือสัก18 19เอ้ย18 17เนี่ยเราต้องลงละไปฟาร์มของละ พวกเฮียของมันน่าจะเต็มกระเป๋าถ้ายิงมันได้ก็คือแบบฟู
เรียกปืนแทงด้วยยิงตาย
เอาเลยไอ้พวกเฮียขึ้นมามึงตายสถานเดียวอะมึงขึ้นมา กูยัดเลยแหละมึงขึ้นมาเนี่ย
มันไปตรงกลางกันหมดแล้วมั้งนี่
นั่นดิ
ไม่ยิงไปตั้งหลายนัดไม่ตายแล้วก็
เฮ้ยมันจะปีนทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูบักไอ้เหี้ยกูบัก
นี่ก็ทางออกนี่หว่า
เอาเฮ้ยมึงหันไปไหนเนี่ยมึงกระตุกมึงหันไปไหนของมึงเนี่ย ทางออก ไอ้ตรงนี้เคยเปิดของได้ของส้มอยู่นะไอ้กล่องนั่นอยู่ไหนวะ ไอ้กล่องให้เปิดมันอยู่ไหนวะ ไม่มีนี่หว่า มันก็ต้องมาฝั่งเนี้ย ยังไม่ได้สักกระบาทเลยเนี่ย มาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันมาเปิดของก่อน
เปิดของอ่ะมันไปมันเปิดไปหมดแล้ว
เอาเฮีย มันมีคนมาฟาร์มแล้วเนาะเอ้ยเกราะกูไปไหนเนี่ย เอ้ากูมีเกราะเหรอ ฮะ เอ้า
จะไม่มีได้ไง
กูไม่มีเกราะเหรอวะเนี่ย เอ้า กูเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ากูไม่มีเกราะ เฮ้ย
ชุดเบา
มันเปิดไปหมดแล้วว่ะฟาร์มไปหมดแล้ว ก็ต้องหาศพเอาอะเก็บในศพเอา เฮ้ยกูไม่มีเกราะ ทำไมเป็นอย่างนี้วะนี่
วิธีคนรวย
กูลืมดูเลยว่ากูไม่มีเกราะ
ไอ้ศพนี้มีเกราะอยู่เว้ย
ไหนวะ ต้องใช้เกราะไม่ได้แหละเดี๋ยวตายไม่รู้เรื่อง อันนี้แม็กเดียวกันกับกูมั้ยเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า เราต้องไปฝั่งโน้น ข้างในอ่ะ เราต้องไปข้างในอ่ะ ของดีๆมันอยู่ข้างในโน่นของดีๆอ่ะ
ตอนไหนวิ่งใส่เลยอะ
ดึงใส่เราแค่ไปแอบซุ่มยิงมันอ่ะ เอ้ย แม่งกูไปเห็นมือถือเครื่องใหม่อะไรเฮียโคตรดีเลยอยากได้คือไม่ใช่หายเลย 28,000
เออไม่แพงมากว่ะ
แต่ CPU มันนะมึงใช่ขี้ๆนะ อ๋อนี่มันก็มาฟาร์มแล้วอ่ะ
อ๋อนี่ว้าไปอีก
มันฟาร์มหมดแล้วนี่เนี่ย นี่มันฟาร์มไปหมดแล้ว
กูเจอคนกูตายเลยนั่น เกลี้ยงเลยเว้ย
ลองดูที่เผื่อมันทิ้งของไปให้ ทิ้งยาไปให้กูจริงๆด้วยเค ก็เอาไปด้วยกูจะใช้ยาเยอะ มันเปิดไปหมดแล้วเอาไปหมดแล้วไม่มีเฮียให้หรอกเนี่ย ไปหายิงหมาดีกว่าเว้ย เนี่ยข้างในนี่แหละของดีอ่ะ เห็นเขาบอกอยู่ไอ้ของอ่ะราคาหลักล้านอยู่ในนี่แหละ
ก็มันมีแต่ตู้เซฟเนาะ ได้ยินเสียงจากทางซ้ายด้วยเฮ้ย
เอ้ยมันจะกระตุกดิเฮ้ยเป็นไรเนี่ยดูกระตุก มีศพหมาอยู่แถวนี้
ศพอยู่ตรงนี้ด้วย
เปิดดิเผื่อมีเกราะดีให้กู
นี่ไงเกราะดีซะด้วย
ไอ้เกราะดีอยู่
อ้า
เอ้า
เน่าแล้วหนึ่ง ระวังสองตัว ขวาขวา หน้าประตูเมื่อกี้ ระวังนะ ชิงช่อง
มามึงตายมึงตายกูก็ตายด้วยแล้วมา
เอ้ยถ้าไปเก็บศพนายได้มีแต่ระเบิดเลยนั่นน่ะ
มึงวิ่งไปเร็วเกิน เหมือนมันจะไม่มาว่ะ เหมือนกูไปไม่ได้กูต้องไปดักอีกทางนึงอะ เด็กแค่ปวดแม่งซะเลย อย่าน้ำ อยู่ข้างหน้านี่เลยนะ อยู่ข้างหน้าเริ่มอยู่ข้างหน้านี่เลยเนี่ย
เออมันอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
ไหนวะ ทำไมกูไม่เห็นมึงวะ เล่นแบบเฮียเนี่ยไม่เคยได้ของออกไปเลยอะ นั่นเห็นแวบๆ ตรงนี้ทำไมมันปีนไม่ได้กูงงกัน เนี่ยเฮียปีนไม่ได้ติดเฮียอะไรวะเนี่ย มึงเห็นกูได้ไงเฮียตาย3ครั้งเลย
โล
เอ้ยตายอีกแล้ว โอเคคุณดูคลิปนี้ขอจบไปก่อนแล้วกันนะตายตลอดเลยชิบหาย
ไงเราจะเล่นนาวีไหม
เอาไว้เจอในคลิปหน้า เอาไว้เจอคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
อ่ะพี่มุ้งเล่นนาวีไหม